ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมา40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพพบกับผม ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ทิดบ้วนบางประมาหนุ่มเลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ นะฮะเอาวันนี้นำเรื่องราวมาพูดมาคุยกับท่าน ท่านฟังครับเวลาที่เราไปเที่ยวไหน หรือเราได้ยินชื่อหมู่บ้านตำบลอำเภอ นะฮะชื่ออะไรเนี่ย บางทีถ้าเราไปสืบสาวราวเรื่องเราก็จะพบว่า มันก็มีประวัติอย่างแถวบ้านผม นะฮะก็มีชื่อ ตำบลวังยางตำบลมดแดงตำบลโพพยาเงี้ยโพพยาบ้านผมมีต้นโพใหญ่นะมดอย่างที่วังยางเขาก็มีต้นยางเยอะนะยางสมัยก่อนก็จะเป็น ยางที่ต้นใหญ่โตมโหฬารเดี๋ยวนี้ใคร ที่ไปเห็นก็คือยางนานะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเร็วๆนี้เนี่ย ผมเล่าให้ฟังว่า ชวนไปเที่ยวตลาดโอ๊ะปอยชวนไปเที่ยวตลาดเชอซีย่า ที่สวนผึ้งนะฮะ แล้วก็ ที่ยังไม่ได้เล่าให้ฟังก็คือตลาดห้วยน้ำใส ที่เป็นชุมชนชาวมอญ นี่วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมที่สวนผึ้งเนี่ย นะเขาจึงเรียกว่าอำเภอสวนผึ้ง แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยที่นั่นเนี่ย มันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าต้นผึ้ง นะต้นผึ้ง นะ ผมไปเจอที่ ตลาดเชอร์ซียา นะชื่อตลาดนี้ก็ต้องขอบคุณเขาที่ ให้เราได้มีโอกาสเขียนชอกระเชอกันหน่อย ธรรมดาชอกระเชอเป็นอักษรไทยที่ คนเขียนกันน้อยนะ แต่ที่ตลาดเชอร์ซียาเนี่ย ผมก็ไปสะดุดตา ต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ไอ้ที่ว่าสะดุดตาผมเนี่ย เนื่องจากว่า ผมไปเห็นภูพร ท่านผู้ฟังเข้าใจคำว่าภูพรไหม เวลาท่านไปดูต้นไม้นะเวลาต้นมันขึ้นมาใหญ่ๆเนี่ย นะแล้วตรงโคนต้นเนี่ย นะ มันมีสันเป็นปีกขึ้นมาเลยเหนือดินเนี่ย นะโดยรอบต้นเลย ให้ผมไปเห็นต้นไม้ต้นนี้ว่า ไอ้ต้นมันใหญ่มาก นะฮะแล้วภูพรมันสูง สูงขึ้นมาเกือบศอก นะฮะงั้นผมเคยคุยกับเพื่อนอาจารย์ด้วยกันท่านหนึ่งท่านก็บอกว่า ปกติภูพรเนี่ย ถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ในป่า มันก็มักจะมาอาศัยหลับนอน โดยนอนพิงกับ ภูพรก็คือโคนต้นไม้ที่ไปยกตัวขึ้นมา สูงเนี่ยนะฮะ เนี่ยผมก็ไปสะดุดตาต้นนี้แล้วมันเป็นต้นไม้ที่สูงมาก นะครับสูงมากใหญ่มาก จึงเป็นที่ทราบในเวลาต่อมาว่า ต้นไม้ต้นนี้ก็คือต้นผึ้ง เหตุที่เรียกว่าต้นผึ้ง เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ยืนต้น ที่ผึ้งชอบมาทำรัง ว่ากันว่าในต้นผึ้งหนึ่งต้นเนี่ย บางครั้งอาจจะพบ ถึง300 รังด้วยกัน นะฮะรังผึ้งนะฮะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าทำไมผึ้งชอบมาทำรัง เหตุที่ผึ้งชอบมาทำรังนั้นนะ ก็เพราะว่าต้นมันสูง และมันก็จะไม่ถูกรบกวนโดย ผู้คนทั้งหลายทั้งปวง นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนี้ตอนหลังชาวบ้านก็เรียกกันว่า ต้นผึ้ง นะฮะแล้วก็ผึ้งที่มักจะพบทำรังนั้น ก็จะเป็นผึ้งหลวง นะผึ้งหลวง จะมีรังที่ขนาดใหญ่มากแล้วก็คงจะทราบนะครับว่าผึ้งมันมีผึ้งโพรงผึ้งหลวงอะไรต่างผึ้งโพรงก็ชอบทำรังในรูในโพรงเนี่ยนะครับ อันนั้นก็เป็นที่มาของต้นผึ้งแต่ว่าเดิมทีเดียวเนี่ยนะครับ ต้นไม้ต้นนี้เขาไม่ได้เรียกว่าต้นผึ้ง นะจริงๆแล้วเป็นไม้ ที่เขาเรียกว่าต้นยวน ยอยักษ์วอแหวนนอนหนู นะครับ ต้นยวน นะหรือบางคนตอนหลังๆเห็นมีผึ้งมาขึ้นเยอะ เขาก็เรียกว่าต้นยวนผึ้ง นะเอาเพี้ยนกันไปเพี้ยนกันมาต่อไปก็เลยเรียกว่าต้นชวนผึ้ง นะ ต้นชวนผึ้ง ก็คือหมายว่าชวนให้ผึ้งเนี่ยมันมาทำรังอาศัยอยู่ ในภาษากะเหรี่ยงเขาจะเรียกว่า ไหมซ่าเลียง นะนี่เป็นชื่อกะเหรี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นจากต้นยวนผึ้งชวนผึ้ง คุยกันไปคุยกันมาต่อมาก็เพี้ยนเป็นคำว่าสวนผึ้ง ก็ชาวบ้านก็อาจจะหมายถึงว่าที่นี่เนี่ยมีรังผึ้งมีน้ำผึ้งมาจำหน่ายกันเยอะแยะไปหมด ก็เลยเรียกว่าสวนผึ้ง ต้นยวนหรือที่เราเรียกว่าต้นผึ้งในปัจจุบันเนี่ยนะ มันก็มีชื่อวิทยาศาสตร์ คุมพรัสเซีย KOOM PASSIA นะฮะ คุมพรัสเซีย Excelsa นี่เป็นสปีชีส์นะฮะ EXCELSA ครับ เป็นต้นไม้ที่จัดว่าเป็นไม้ขนาดใหญ่มาก ลำต้นนี่จะชะลูดเป็นเปลาตรงดิ่งขึ้นไปเลยครับพี่น้องครับ นะใครอยากดูต้นนี้นะ ไปที่ตลาดเชอร์ซียา นะเลยตลาดโอ๊ะป่อยไปอีกประมาณกิโลกว่าๆนะครับ แล้ว ต้นไม้ต้นนี้เนี่ย ลำต้นจะชะลูดนะเป็นเปลาตรงขึ้นไปว่ากันว่ามันอาจจะสูงถึง50เมตรนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกว่าโคนต้นนั้นมีภูพรสูง นะเปลือกจะเรียบ นะดูคล้ายๆเหมือนเปลือกยูคาลิปตัสยังไงอย่างนั้น ใบก็จะเป็นใบประกอบแบบขนนกชั้นเดียว นะฮะนี่ ก็ ใบหูใบจะเล็ก เล็กมาก แล้วก็ยาวประมาณ 2-4 มิลลิเมตรใบย่อยจะมีประมาณ 7-11 ใบ เรียงสลับกันเล็กน้อยใบหมนกว้าง 1-2 เซนติเมตรยาว 3-5 เซนติเมตร หลังใบจะเกลี้ยง ท้องใบจะมีขนนุ่มๆปกคลุมบางๆตลอดนะฮะ แล้วว่ากันว่าดอกผมยังไม่เคยเห็นดอกนะฮะ ดอกมีขนาดเล็กจำนวนมากกลิ่นหอม และก็ความที่ ดอกมันมีกลิ่นหอมนี่แหละมั้ง นะฮะมันก็เลยเป็นที่เย้ายวนใจบรรดาผึ้งทั้งหลาย นะฮะ มีกลีบเลี้ยงและกลีบดอกอย่างละ5กลีบ ดอกจะสีขาว มีขนาดยาวกว่ากลีบเลี้ยงเล็กน้อย นะครับ มีเกสรตัวผู้5อันค่อนข้างสั้น และเมื่อติดดอกเป็นฝักแล้วฝักจะแบนรูปบรรทัด กว้าง1เซนติเมตร ยาว 2-3 เซน นี่เดี๋ยวช่วงเดือน มีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม ผมจะต้อง เดินทางไปที่สวนผึ้งอีกครั้งหนึ่ง นะฮะเพื่ออะไรฮะเพื่อไปดูดอกต้นผึ้ง นะฮะ หรือต้นยวนเนี่ยแหละครับ นะเพื่อไปดู นะเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้นี่ผมก็ เพิ่งได้เคยเห็น นะครับ แล้วผลเนี่ยจะไปแก่ประมาณเดือนกรกฎาคมถึงประมาณสิงหาคม นะครับเพราะฉะนั้นผมคุยมานี่ผมว่าหลายคน ฟังผมแล้ว คงบอกเอ๊ะเดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์นี้ ต้องขับรถไปสวนผึ้ง ไปตลาดเชอร์ซิยา แล้วไปบอกเขาได้เลยนะ บอกว่านี่อาจารย์บ้วนชวนให้มาดู นะ ไอ้ต้นผึ้งที่ผมเห็นเนี่ยนะ มันจะอยู่หน้าเวทีการแสดง นะของตลาดเชอร์ซิยา นะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้พวกนี้ในส่วนมากมันจะขึ้นกระจัดกระจายอยู่ตามป่าดิบชื้น นะฮะ ก็บนพื้นที่ไม่สูงจากระดับน้ำทะเลมากนักส่วนมากก็จะชอบขึ้นอยู่ตาม เขาตามหุบ นะตามหุบเขา นะครับนี่ก็ คือต้นไม้ที่น่าสนใจมากแล้วผมว่าเมื่อท่านไปเห็นเนี่ยนะ ท่านจะต้องรู้สึกทึ่ง แน่นอนที่สุดนะครับ ไม้ต้นใหญ่ยาว นะเพราะฉะนั้นเขาก็นิยมจะใช้เป็นไม้ก่อสร้าง แต่ว่าจากข้อมูลนี้ก็บอกว่า นิยมเป็นไม้ก่อสร้างภายใน แสดงว่าเนื้อไม้นั้นมันอาจจะไม่แข็งแกร่งมากนัก นะครับเหมือนอย่างกับไม้ฉำฉาไม้อะไรต่ออะไรเนี่ย เราก็มักจะไม่ให้เปียกให้ชื้นเพราะฉะนั้นเขาเหมาะที่จะ ก่อบ้านสร้างเรือนแล้วอยู่ในที่ร่มหรืออาจจะไปแปรรูปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะถ้าไม่ เปียกน้ำไม่ได้อยู่นอกอาคารก็จะมีความคงทนถาวร นะครับและก็ด้วยความหอมของต้นยวนหรือต้นผึ้งนี้เอง นะดอกมีกลิ่นหอม ตรงกับความต้องการก็เลยมีผึ้งมาทำรังเยอะ และผึ้งที่ชอบมาทำรังก็จะเป็นผึ้งหลวงครับ นะฮะเป็นผึ้งหลวง นะครับแล้วก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะฮะอันนี้ก็เอาไว้ถ้าเผื่อใครแวบเข้าไปดูในป่าแถวแถว สวนผึ้ง ก็อาจจะได้เห็น รังผึ้ง บน ต้นผึ้งหรือต้นยวน นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเองเนี่ยเวลาเห็นต้นไม้ ใหญ่ขนาดนี้นะครับ บอกตรงๆเลยว่าไม่กล้าตัด ตัดไม่ลงนะ เพราะอะไรฮะโอ้โหต้นมันสูงมันใหญ่มาก ผมเนี่ยไปเดินวนเวียนวนเวียนอยู่รอบต้นนี้อยู่นานแล้วผมว่าเอ๊ะไอ้ต้นนี้ ผมไม่เคยเห็น จนกระทั่งผมได้คุยกับเจ้าของถ้าจำไม่ผิดหรืออย่าชื่อคุณศักดานะ ถ้าจำผิดขออภัยนะ คุณศักดาผมถามว่านี่ต้นนี้ต้นอะไร เห็นภูพรมันสวยมากนะครับท่านก็บอกเอาต้นผึ้ง แล้วผมจึงมาค้นคว้าเพิ่มเติมว่าก่อนจะมาเป็นต้นผึ้งเขาก็เรียกว่าต้นยวน นะครับ ส่วนมากนะครับต้นไม้ต้นนี้ เขาก็จะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ด นะฮะโดยการเพาะเมล็ดนะครับเดี๋ยวช่วงเดือนกรกฎาคม นะฮะหรือประมาณเดือน สิงหากรกฎาเนี่ยนะ ต้องไปเที่ยวอีก นะมีนาพฤษภาจะไปดูดอก แล้ว กรกฎาสิงหาจะไป เก็บฝัก นะฮะลองมาเพาะดูหน่อย ทีนี้ ไอ้ความที่ผึ้งมันชอบมาอยู่ก็อย่างที่บอกไปแล้ว นะก็คือว่าความหวานจากดอกต้นยวน นั่นเป็นประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งก็คือความสูง มันจะชะลูดขึ้นไป แล้วก็แตกกิ่งก้านอยู่บนเรือนยอด นะเพราะฉะนั้นผึ้ง แน่นอนที่สุด นะครับถ้าอยู่ในป่ามันก็จะมีหมีมาขโมยกินผึ้ง นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เจอคน คนก็จะชอบไปตีผึ้ง นะ เสมออย่างนี้ผึ้งมันก็รู้สึกว่ามันถูกรังแก นะครับเพราะฉะนั้น ก็ อาจจะ เรียกว่า เป็นต้นไม้ที่หาดูยาก ที่บ้วนบางมาก็อยากจะชวนท่านทั้งหลายไปดูนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรวรรณดวงภักดีนะครับอาจารย์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะฮะเป็นผู้ที่ไปศึกษาเรื่องผึ้งในประเทศไทยมานานแล้วก็เข้าไปสำรวจที่อำเภอสวนผึ้ง ในโครงการอนุรักษ์ต้นผึ้งแล้วก็ผึ้งหลวง นะครับอ้าวอันนี้ ไปดูได้นะฮะที่ตลาด เชอร์ซียา แล้วเวลาท่านไปที่ตลาดเชอร์ซียาเนี่ย นะ เลยตลาดโอ๊ะปล่อยเข้าไปอีก1 กิโลเนี่ย ท่านก็จะไปพบต้นไม้อีกต้นหนึ่ง คนทั่วไปจะเรียกว่าต้น ถั่วดาวอินคา แต่ผมเองเนี่ยไม่อยากให้เรียกว่าถั่วดาวอินคา เพราะว่ามันไม่ใช่พืชตระกูลถั่วครับ นะ ถ้าเป็นผมผมก็จะเรียกว่าต้นดาวอินคา นะครับต้นดาวอินคา เพราะฉะนั้นเมื่อแรกเริ่มเนี่ยก็มี ภาคธุรกิจ ที่เขาขายต้นพันธุ์ มาส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยปลูก นะฮะซึ่งในสมัยหนึ่ง ก็เป็น10 กว่าปีมาแล้ว ก็มีผู้คนเขาก็ปลูกกัน แต่ว่าผม ไปเห็นที่ทางเข้าตลาดเชอร์ซิย่าเนี่ย เขาปลูกถั่ว จะไม่เรียกถั่วเอาเรียกให้เหมือนชาวบ้านเขาไปก่อนเขาปลูกถั่วดาวอินคา เป็น ไม้สองข้างทาง นะครับ ทีนี้ ไอ้ไม้ประเภทนี้เนี่ยนะฮะ เวลาท่านจะเดินเข้าไปท่านก็แวบดูซะหน่อย นะฮะ ไม้ชนิดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นไม้พื้นเมืองแถบอเมริกาใต้ นะมีถิ่นกำเนิดอยู่แถวป่าอเมซอนนะครับ แล้วก็จะอยู่แถวประเทศเปรู แต่เดี๋ยวนี้ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีคน เอามาปลูกกันเยอะ แล้วเขาก็มาแปรรูป เป็นน้ำมันถั่วดาวอินคา ที่ได้จากการสกัด ถั่วดาวอินคาแล้วก็มาอบเกลือนะครับ หรือบางคนเขาก็เอา เมล็ด นะดาวอินคาเนี่ยมาคั่ว นะแล้วก็ว่ากันว่า มันมีสรรพคุณเรื่องสุขภาพเยอะแยะ เราไปรู้จักชื่อวิทยาศาสตร์มันหน่อยนะฮะ ก็ชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือพลู คินิเทีย เขียนอย่างนี้ครับ PLUKENETIA นะฮะอันนี้เป็น genus species ก็ Volubilis Volubilis นะ VOLUBILIS อันนี้ก็ ผมจำไม่ได้ก็ต้องใช้อ่านเอาหน่อยนะฮะ ที่ไปเรียกว่าถั่วดาวอินคาเนี่ยเพราะอย่างนี้ เพราะว่า เวลามันเกิดมาเนี่ย ไอตัว ฝัก มันจะออกเป็นรูปดาว เป็นแฉกเหมือนรูปดาว แต่ความจริงแล้วเนี่ย มันเป็นพืชอยู่ในตระกูล ยูโฟเบียซีนะ อย่างเช่นยางพารา สบู่ดำ มันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น ที่บอกว่ามันไม่ใช่ถั่วเพราะมันไม่ใช่พืชตระกูลถั่ว ถ้าเป็นพืชตระกูลถั่วเราจึงจะเรียกว่าถั่ว นะฮะ งั้นรูปทรงของผลมันคล้ายดาว และภายในผลเนี่ยก็จะมีเมล็ด แต่ไอตัวเมล็ดนี่เองนะที่มันคล้ายถั่ว เขาก็เลยไปเรียกว่าถั่วดาวอินคา นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อันนี้ก็ ไปดูได้นะตรงทางเข้า ที่จอดรถพอเราจอดรถปั๊บเดินเข้าไปเนี่ยก่อนจะถึงดงหมาก นะก็เป็นพวกไม้เลื้อยครับ มันเป็นไม้เลื้อยที่มีลำต้น สูงกว่า2เมตร แล้วก็กิ่งยอดจะแผ่เลื้อยพันไป ตามกิ่งไม้หรือจะเราทำโครงสร้างให้มันเลื้อยมันพันขึ้นไปก็ได้ แล้วก็เป็นต้นพืชที่มีอายุยืนนะ ว่ากันว่าเฉลี่ยเนี่ย ต้นจะมีอายุถึง10 ถึง 50 ปีเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นใบเดี่ยว แล้วผมดูจากใบมันก็คล้ายๆเหมือนใบถั่วเหมือนกัน นะฮะก็ไปถ่ายรูปมาเยอะ แล้วได้เห็นดอก ดอกก็จะเป็นเดือยออกมาขาวๆดูแล้วคล้ายๆเหมือนอย่างกับดอกบุหงาสาลีอย่างนั้น นะฮะเหมือนดอกเหมือนไม้ดอกหอมบุหงาสาลีแต่ว่าไอ้ต้นนี้เนี่ย ดอกเขา นะฮะแยกกันครับ นะฮะเป็นดอกตัวผู้ แล้วก็เป็นดอกตัวเมียแยกเพศกันอยู่แต่อยู่ต้นเดียวกัน นะฮะ ไอ้ที่เราเห็น ดอกขาวๆเล็กๆเนี่ย อันนั้นเป็นดอกตัวผู้ นะฮะจะมีสีขาวๆเล็กๆเรียงกัน นะฮะ ตลอดความยาวของช่อ แต่ว่าถ้าเป็นดอกตัวเมียเนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ2ดอก ในหนึ่งช่อเนี่ยนะจะมีอยู่ประมาณ2ดอก และก็อยู่ที่โคนช่อ เราก็จะเห็นลักษณะสีเขียวเป็นแฉกเหมือนรูปดาวแล้วก็มีก้านชูเกสรตัวเมียชัดเจนเลย นะครับเพราะฉะนั้นเวลามันผสมแล้วเนี่ย มันก็จะได้ผลรูปคล้ายๆเหมือนดาว นะฮะลักษณะผลก็เป็นแบบแคปซูล นะฮะเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสัก 3-5 เซน ผลก็จะมีประมาณ 4-7 แฉก นะครับ พอตอนที่เป็นผลอ่อนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสีเขียววันที่ผมไปที่ตลาดเชอร์ซีย่าเนี่ย ผมเห็นอยู่หลายผลเลยนะครับ นะ เป็นผลสีเขียว แล้วก็สีก็จะค่อยๆเข้มเข้มขึ้นเรื่อยๆตามอายุ พอผลแก่ มันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลออกดำ นะเนื้อก็จะนุ่มๆสีดำ หุ้มอยู่อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งต้องย้ำว่า ส่วนนี้ยังกินไม่ได้นะ ปกติเวลาเราจะกินผลของดาวอินคาเราต้องปล่อยให้ผลแห้งคาต้น ก่อนเก็บเกี่ยวนะปล่อยให้แห้งคาต้น และเมื่อเก็บเกี่ยวมาแล้ว เราต้องเอามาตากแดดไว้อีก1วัน จากนั้น จึงจะนำไปแปรรูป แล้วการที่เมล็ด ดาวอินคามันมีรูปลักษณะคล้ายถั่ว นะก็เลยไปเรียกกันว่าถั่วดาวอินคา นะครับ ทีนี้ เมล็ดดาวอินคาที่ยังดิบ ที่ยังไม่ได้ทำผ่านกรรมวิธีอะไรเลยนั้น ไม่ควรนำมาบริโภคนะครับ เพราะว่ามันมีสาร กลุ่มที่ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์พวกทริปซิน แต่ว่าถ้านำไปคั่ว หรือทำให้สุกแล้ว สามารถกินเมล็ดดาวอินคาได้ ตอนที่ผมไปเที่ยวที่ ราชบุรีตลาดอะไรที่มันมีเจดีย์อยู่ด้วย นะฮะ อันนั้น ผมเคยไปซื้อเมล็ดมารับประทานเหมือนกัน แล้วเขาก็ มีการวิเคราะห์ นะฮะ ทาง USDA คือกระทรวงเกษตรแห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็วิเคราะห์ บอกว่ามันมีพลังงาน 607 กิโลแคลอรี่มีโปรตีน 32.14 กรัม ถือว่าโปรตีนสูงนะ มีไขมัน 46.43 คาร์โบไฮเดรต 17.86 น้ำตาล 3.57 แคลเซียม 143 มิลลิกรัม แล้วก็มีธาตุเหล็ก 4.59 มิลลิกรัมนะครับ นอกจากนั้นทาง สำนักงานข้อมูลสมุนไพรคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เมล็ดถั่วดาวอินคานั้น เป็นแหล่งของโปรตีนและก็กรดไขมัน นะ สัดส่วนโปรตีน 27% สัดส่วนของกรดไขมัน 35-60% แล้วก็อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 นะฮะกรดไขมันพวกลิโนลินิก นะครับประมาณ 45-53% นะครับนี่ แล้วก็ยังมีกรดไขมันโอเมก้า 6 อีกประมาณ 34-39% ต่อเมล็ดถั่วดาวอินคา 100 กรัม อันนี้ก็ต้องขอบพระคุณข้อมูลจากทางมหาวิทยาลัยมหิดลด้วย นะฮะเพราะฉะนั้น เมล็ดถั่วดาวอินคามีกรดไขมันโอเมก้า 9 แล้วก็โอเมก้า ประมาณ 6-10% ของไขมันทั้งหมด นะแล้วก็มีสารที่ชื่อว่าไฟโตสเตอรอล หรือสารประกอบอินทรีย์ประเภทสเตียรอยด์ที่พบเฉพาะในพืช แล้วก็มีสาร ต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มฟีโนลิกและก็แคโรทีนอยด์ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อผมได้ไปเห็นถั่วดาวอินคามาแล้วเขาก็ บอกว่า สรรพคุณนะบอกว่าช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด นะเนื่องจากมีสรรพคุณของกรดไขมัน โอเมก้า 3 นะฮะแล้วก็ไฟโตสเตอรอลที่ว่า นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ ลองดูนะถ้าใครสนอกสนใจลองไปหาต้นถั่ว ดาวอินคา เรียกว่าต้นดาวอินคากันแล้วกัน นะเอามาปลูกกัน นี่ ผมเองก็ ไม่อยากจะพูดสรรพคุณเยอะ แต่เขาก็บอกว่า ช่วยลดน้ำหนักบำรุงกระดูกบำรุงผิวผมแล้วก็มีโปรตีนสูง นะครับ ถ้ามาปลูกขึ้นซุ้ม มันก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวผมก็จะไปหา มาปลูกเพราะผมยังไม่เคยมีต้นไม้ต้นนี้อยู่ที่บ้าน ผมถามคุณศักดาที่เจ้าของตลาดเชอร์ซิยาบอกว่า ได้ผลิตต้น เอาไว้ขายบ้างไหม เขาขายไม่แพงนะ เขาบอกผมต้นละ35 40 50อะไรประมาณเนี้ย นะเดี๋ยวผมจะไปใหม่แล้วก็จะไปซื้อมาปลูกวันนี้ก็แนะนำให้รู้จักต้นผึ้งและต้น ดาวอินคานะครับ ท่านผู้ฟังสนใจ รายละเอียดอยากฟังเรื่องอะไรก็ ส่งจดหมายมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือจะเป็นที่ ID Line นะครับ BUAN 2494กรุณากดไลค์กดแชร์นะกดติดตามบอกต่อไปยังญาติสนิทมิตรสหายด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังจนจบนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสีก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16-8-8 พลัง 2 สูตร 16-12-8 พลัง 2 สูตร 16-20-0 และสูตร 15-15-15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน